สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอก อุทยานแห่งชาติตาดหมอก ตั้งอยู่ที่ตำบลนาป่า อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด ทางเข้าอุทยานตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข สองสองเจ็ดห้า จากนั้นให้เลี้ยวเข้าถนนหมายเลข สี่ศูนย์สามเจ็ด เลี้ยวแล้วขับไปประมาณ สองร้อย เมตร จะถึงด่านเก็บเงิน ลงรถติดต่อจ่ายเงินกันก่อน อัตราค่าบริการดังนี้ ต้องลงทะเบียนแจ้งด้วยค่ะ ว่ามาเที่ยวชมอย่างเดียวหรือมากางเต็นท์ สำหรับคนที่จะกางเต็นท์ก็ต้องจ่ายเงินตรงนี้เลย แล้วก็สามารถขอปั๊มตราประทับอุทยานตรงนี้ได้ค่ะ เสร็จแล้วขับต่อเข้าไปด้านในกันค่ะ จากด่านเก็บเงิน ถนนจะเริ่มเป็นทางโค้งคดเคี้ยวและลาดชัน ขับกันอย่างระมัดระวังนิดนึงนะคะ ขับต่อจากด่านมาประมาณ สาม กิโลเมตร จะเจอสามแยก ก็ให้เลี้ยวซ้ายเพื่อขึ้นไปลานชมดาว แต่ถ้าใครจะไปลานจามจุรีหรือน้ำตกตาดหมอกต้องตรงขึ้นไปต่อค่ะ เลี้ยวซ้ายแล้วขับไปตามทางประมาณ สอง กิโลเมตร จะถึงลานชมดาว ทางไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ ขรุขระไม่เรียบมีหลุมมีร่อง บางช่วงเป็นดินแดง ถ้ามาช่วงที่มีฝน ถนนน่าจะขับขี่ลำบากนิดนึง จากนี้แพลวจะถ่ายเส้นทางให้ดูจนถึงด้านบนเลยค่ะ ขับขึ้นมาสุดทางจะเป็นบริเวณลานจอดรถ ตรงนี้จะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์ค่ะ มีชื่อว่าลานชมดาว แพรวไม่แน่ใจว่าสัญญาณโทรศัพท์ด้านบนมีทั่วทุกจุดไหม แต่แพรวไปใช้โทรศัพท์อยู่ที่ศาลาตรงข้ามห้องน้ำ โทรออกได้อยู่ค่ะ ช่วงด้านหลังๆของลานจะพอมีร่มเงาไม้ช่วยบังแดดได้ มีแท่นสำหรับชมวิวด้วยค่ะ แต่ช่วงนี้ฝุ่นควันเยอะ มองอะไรไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ถ้ามาช่วงปลายฝนหรือหน้าหนาว บรรยากาศน่าจะเขียวดูสวยดีเลยค่ะ วิวจากบริเวณด้านหลังของลานกางเต็นท์ค่ะ แถวๆด้านหลังลานมีโต๊ะม้านั่งบริการ ติดกันจะเป็นร้านค้าสวัสดิการ มีขายพวกของใช้ขนมขบเคี้ยวน้ำดื่มต่างๆ ที่ลานมีพนักงานต้อนรับด้วยค่ะ ขี้อ้อนเป็นมิตรมากๆ จากตรงลานจอดรถ เราต้องเดินย้อนกลับลงมาเพื่อไปใช้ห้องน้ำค่ะ จะเป็นแบบอาคารเดียวแบ่งฝั่งชายและหญิง มีรองเท้าให้เปลี่ยนก่อนเข้าใช้บริการ ด้านข้างมีที่ล้างภาชนะ ติดกันมีห้องน้ำบริการอีกสี่ห้อง ตรงข้ามห้องน้ำจะมีศาลาบริการ เป็นพื้นที่ส่วนรวมห้ามกางเต็นท์ค่ะ ถัดจากศาลาลงไปจะเป็นพื้นที่กางเต็นท์เช่นเดียวกัน มีห้องน้ำบริการอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุด ตอนเราขับขึ้นมาเราจะมาตรงทางด้านขวาที่ติดกับห้องน้ำตามที่ลูกศรชี้ แต่ตอนขับลงจากลานเราต้องลงทางด้านซ้ายตรงนี้ค่ะ ตอนนี้จะพาไปดูตรงลานจามจุรีที่เขตห้วยบงกันต่อ จากลานชมดาวให้ขับย้อนกลับลงมา สอง กิโลเมตรจนถึงสามแยก จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายแล้วขับไปตามทางประมาณ แปด กิโลเมตร เส้นทางลาดยางตลอดเส้น แต่จะมีช่วงโค้งและลาดชันบ้าง แล้วก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ มาถึงด่านตรวจห้วยบงแล้วค่ะ ต้องลงทะเบียนเข้าพื้นที่กันก่อนค่ะ ก็จะให้เราลงว่าเที่ยวแบบไปกลับหรือจะมากางเต็นท์ที่ลานนี้ค่ะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วขับต่อเข้าไปด้านในกันเลย ขับต่อไปประมาณ สี่ร้อย เมตร ก็จะเจอทางลงลานกางเต็นท์ทางด้านซ้าย ลานนี้มีชื่อว่าลานจามจุรี ขับเข้ามานิดนึง ด้านขวาจะมีห้องน้ำบริการ ติดกับห้องน้ำมีที่จอดรถบริการ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นลานกางเต็นท์ จะห้ามนำรถทุกชนิดเข้าไป ลานจะอยู่ติดลำธาร สามารถลงเล่นน้ำได้ แล้วก็เราสามารถขับต่อเข้าไปด้านในเพื่อกางเต็นท์ได้อีก ลานด้านในก็จะสามารถจอดรถติดกับเต็นท์ได้เลยค่ะ มีห้องน้ำบริการอยู่อีกจุดตรงอาคารค่ายเยาวชนค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ